อะไรอย่างเงี้ยแต่คือถ้าสมมติว่าถ้าเราแข่งจริงจังอ่ะผมว่ามันต้องมีการซ้อมมันต้องมีการจริงจังต้องมีการซ้อมทุกวันวันหนึ่งอย่างต่ำก็ต้องแบบผมว่าหลายชั่วโมงนะผมอยากเป็นแบบผู้เล่นธรรมดาที่แบบว่าตกเย็นลงแรงวันไหนไม่อยากเล่นก็ไม่เล่นแหละอยากเป็นแบบนั้นดีกว่าอยากเล่นแบบชิลๆมากกว่าแต่ก็เล่นแรงแหละแต่ก็ไม่ต้องถึงขั้นแข่งครับ น้ำตาล5กรัมน้ำตาลจะไม่ติดตามซอกนิ้วเหรอพี่ น้ำตาล5กรัม คิดไปคิดมา5กรัมเยอะนะเพราะว่า1กรัม2กรัม3กรัม4อู้เยอะเชี่ยแม่ง อะไรวะน่า แล้วส่วนตัวพี่ว่ามันช่วยอะไรไหมครับการกินน้ำพวกนี้เห็นโฆษณากันว่ามันช่วยเรื่อง สติสายตาวิตามินต่างๆถามว่ารู้สึกไหมถ้าพูดตรงมันไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนั้นนะ พี่ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนั้นนะแต่ถ้าเรื่องรสชาติอ่ะคือบอกเลยว่าอร่อยอร่อยแน่นอนนะครับ เบอร์รี่ครับผมเล่น top lane ใช่ปะผมเจอ Nasus เชี่ย Nasus มันต้องเอาตัวอะไรไปเจอมันวะคนดู ขอเล่น Teemo ได้ปะวะมันน่าเกลียดไปปะวะ คือจะเล่นกาเลนมันก็ไม่ได้ไงไอ้เหี้ยแล้วแบบผมเจอ Nasus ผมแบบชอบแบบงงอ่ะงงว่าแบบกูจะเล่นอะไรดีวะ อันลองมันต้องใช้เป็นอะไรวะคนดู ตอดเหรอ คือเอาจริงผมเล่น Teemo นี่ไม่ได้กะโยนนะแต่ผมเห็นว่ามันเจอ Nasus คือตอนแรกอะถ้าเป็น top lane อะผมอะตั้งใจจะเล่นมอไฟตั้งใจจะเล่นมอไฟแต่พอเห็น Nasus อะมันไอ้เหี้ยแม่งไม่ได้ว่ะพูดดีๆนะลูกค้าดูอยู่ใช่หรือเปล่าเขาดูหรือเปล่าเราก็พูดตามความเป็นจริงอะนะเดี๋ยวลองกินดูเรื่อยๆก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวลองดูครับแต่ตอนนี้คือยังไม่ได้รู้สึกเพราะว่า ไม่รู้ว่ะยังไม่รู้สึกขนาดนั้นแต่ว่าเรื่องรสชาติอะดีแน่นอน 1,000,000%ครับอร่อยอร่อยรสเบอร์รี่ อร่อยครับ อร่อย เบอร์รี่เบอร์รี่คือพอผมเห็นมาเอามาปุ๊บใช่ปะสิ่งแรกที่ผมโฟกัสอะ สิ่งแรกที่ผมโฟกัสนะผมไม่ได้สนใจสรรพคุณอะไรขนาดนั้นผมสนใจแค่ว่าน้ำตาลต่อซองอะเยอะไหมแคลอรี่ต่อซองอะเยอะไหมเพราะว่าการที่เรากินอะไรพวกนี้บางทีอะถ้าแคลอรี่ต่อซองเยอะเกินไปอะมันหมายความว่าวันหนึ่งเราไม่สามารถกินเยอะได้ เราไม่สามารถกินทุกวันได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบแคลอรี่5กรัมเงี้ยเนี่ยเรียกกินได้
3 hours later.
ระวังนะเก็บระวังกูล้านะระวังกูลอยมาแล้ว <laughs> เกือบ <laughs> เกือบบนหายครับ ต้องเล่นฟีดอะ พยายามกดให้ได้คนดู ฟีดคีปให้ถึงที่สุด เฮียฟีดโคตรยากเลยว่ะ ยังไงก็ดัน creep อย่างนี้ creep อย่างนี้ยังไงก็ดัน late game อะเราไม่ต้องพยายามไปล้วงตัวหลังเลยเว้ยคนดูเราแค่แบบอยู่แนวหน้าแล้วก็แบบว่าใส่บอร์ดใส่ Nasus เรื่อยๆแล้วเอา Nasus ให้ตายก่อนอะยังไงก็คุ้มเว้ยผมเลือก Teemo มาเพื่อแบบนี้เลยนะ
โอเค
โอ้ยเลยล่างนัวเนียกันเหลือเกินดีนะที่กูไม่ได้เล่น jungle รอบเนี้ย โอ้โดนหนักจัง เลนล่างมันมาใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งทะเลาะกันอย่าเพิ่งตีกันกูขอร้อง ของนี้มันผิดพลาดกันได้เพื่อนใจเย็นใจเย็น มาดิมึงเข้ามาตีดิ มึงเข้ามาตีดิ เข้ามาตีดิ เข้ามาตีดิ ในบ้านก็ในบ้านเถอะกู auto attack เลย
Hey, that's pretty good.
คือมันมีสองทางเลือกไงระหว่างการเล่นกับ Teemo ซึ่งกูเล่นการเล่นไม่เป็นไงก็ต้องเป็น Teemo แล้วล่ะจังหวะเนี้ย Nasus มา เรื่อง Nasus ใส่กูเรื่อง Nasus ใส่กูเหรอฮะ ยี่ ยี่ยี่มัน ยี่มัน ยี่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  ยี่ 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 เจ็บว่ะนี่ลืมไปเราไม่มีอีกในแล้วนะไอ้เหี้ยห้าวเกินก็ระวังแตกแล้วเนี่ยเจมเอ้ย ข้ามมาข้ามมาอ้อมมาอ้อมมาเพื่อนอ้อมมา มันไม่เอามันไม่เอามันไม่เอายากว่ะเก็บ คือถ้าจังหวะไม่ดีจริงแม่งยากเพราะบนมันไม่ค่อยเล่นอ่ะกลับบ้านละ ออกเท้าก่อนเลยแล้วกัน กำลังไปครับ Teemo เกิดแล้วเลนล่างมีคนแบะ <laughs> ยังใจเย็นก่อนเพิ่งได้ไปตัวเดียวเลยครับ Nasus ฟรีทีกระจายเลยวะ ทำไมถอยอ่ะอ๋อทันรับทดรถทันเหรอ นี่ผมออกรองเท้ามาเพื่อวิ่งหนีเลยนะเนี่ย เราจะได้วิ่งหนีแบบว่าจวดจ๊าดจวดจ๊าดคนดูเรายังมีแฟดอยู่อ่ะเอาจริงนะยังเล่นแบบยังเล่นห้าวได้ไปคนดูผมว่ายังห้าวได้สบายๆต้องคอยมองแบบตลอดเวลาว่ะเพราะผมมีความรู้สึกนะผมมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวลีซินจะมาละอีกไม่นานครับ เก็บเห็ดติดตัวไว้หนึ่งลูกดีกว่าเนาะผมว่า ลีซินยังอยู่ยังเข้ากลางอยู่ เฮ้ยมันเล่นอีลีเลียหนักมากเลยอะ โอ้ my god
Hello there.
แมลงวันน้อย late game แพ้แน่ Teemo เอ๋ยเอาจริงถ้าทีมเรามันพอเล่นได้อะผมว่า late game เราไหวนะเว้ยย่าผมเลือกตัวมา counter Nasus late game เลยนะเว้ย ต้องมารอดูอะต้องมารอดูครับ ถ้าทีมเราแบบพยุงไปได้ผมว่ามันไหวนะเว้ย อย่านะอย่านะมึงจะ
An ally has been slain. An enemy has been slain.
ไอ้คีเวน มึงเหยียบเหตุกู
Rampage.
โอ้โห ดุจัดๆเลยว่ะ
Enemy double kill. Enemy has been slain.
เอาจริงๆถ้าผลักคีปเข้าป้อมไม่ใช่เรื่องดีนะสำหรับ Nasus นะผมก็ลืมไป เดี๋ยวเอาไว้ไม่มีผิด ชัวร์ป้าบ บอดไม่ทันว่ะบอดไม่ทันจริงคนดู รอ
Round one, fight!
Gotcha, bitch! ความเป็นจริงแล้วผมสู้ Nasus ไม่ได้แล้วเหรอวะคนดู แปลกๆ <laughs> เฮ้ยมันต้องไหวดิวะอะไรวะหรือว่าเพราะว่ามัน slow ความเร็วโจมตีเราวะคนดู เราต้องเน้นท่าแรกดีกว่าวะมันจะได้บอร์ดนานๆมันบอร์ดนานขึ้นใช่ปะเพราะว่าเอาจริงเราเอาวิ่งไวมาไล่ไขคือกูไม่ได้ขายอยู่แล้วอะผมไม่ได้ขายอยู่แล้วถ้ามัน slow ผมอะผมว่าผม up Q นำต่อดีกว่าใช่แล้วว่ะเพื่อน แปลกๆว่ะ
Hello, motherfucker.
เฮ้ย ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะมันไม่ใช่อย่างที่ผมคิดไว้ คือหลังจากนี้เราต้องเกาะป้อมอย่างเดียวแล้วเหรอวะคนดู เหี้ยคือเราสู้มันไม่ได้แล้วอ่ะโอ้เหี้ยเกินว่ะ Nasus แม่งเวลน้ำผมแล้วเนี่ยคนดู เดี๋ยวผม up skill Q ก่อนเดี๋ยวเรา พักยกบวกกันนะเดี๋ยวเรา up skill Q เราเอา skill Q เยอะๆก่อนเฮ้ยแม่งอะไรวะ minion มันเท่าเราแล้วคนดูเราพยายามกดมันแทบตายไอ้เหี้ย ผมว่าเราต้องผลักว่ะ เฮ้ยมัน teleport มาชิบหายละผลัก creep ไปละเออไม่ทันละ ผมน่าจะโดน freeze creep แล้วอะคนดู ผมไม่รอดแล้วอะ เดอะกีฟเดอะวิวมันโกงไปครับเอาปะล่ะจะเอาก็มาจะเอาก็มาเยี่ย Nasus เวลนำผม2เวลแล้ววะคนดูเยี่ยนี่กูเลือกตัวมาชนะมันจริงปะเนี่ย เราดันไปพลาดแบบโดนมัน solo queue ไป2ตัวเอาจริงแม่งเลยแบบ ผมต้องกลับไปกันแล้ววะ ผมต้องไปกันแล้วนะ wave มันมาแล้วอะ
Turret plating will soon fall.
โอ้โหไล่เคลียร์เห็นกูเบิร์ด โอเคนะเอาเกฟอะไรของมึงวะน่ะกูไปช่วยไม่ได้นะปล่อยตายเลยนะคนดู เยี่ยม อ่ะ up skill Q กันต่อ น่าจะต้องปล่อยว่ะคนดูผมว่าเราไม่น่าไหว ผมว่าเราไม่น่าไหว
Your turret has been destroyed.
มีเนี่ยมันนำเราไปแล้วดู
Has been slain.
เปล่า
Killing spree. An enemy has been slain.
มันต้องเอาตัวอะไรไปสู้วะไม่ Teemo ผมว่ามันไม่ใช่ละมีตัวอื่นไหม
What the fuck?
เหี้ย ไม่ไหวว่ะนี่ slow ไปแล้วมันไม่มี mana อิเลีย อีเลีย โชว์หน่อยอีเลีย อีเลีย อีเลีย Good job ไปกลางเลยครับเพราะว่าผมคงไปไม่ได้ครับ ผมยังไม่ได้ item ชิ้นแรกเลยอ่ะคุณดูเฮีย Nasus แม่งได้ไปตั้งแต่แบบ
Enemy has been
12 13 นาทีแล้วมั้งเฮียกูยังไม่ได้เลยอ่ะ อะไรปะ อะไรปะอุ้ย จับได้ยังไงอ๋อผิวจัดเลยไอ้นี่ก็ผิวเกินมาดิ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 ตัวแตกอะตัวแตกอะเอาไงดีวะคนดู สวยฟังเอาไป นี่มานะครับ เออ ไม่ตายผมไม่ตาย <laughs> รู้อยู่แล้ว damage อะ ผมได้นาชอแล้วกว่ากูจะได้ item ชิ้นแรกน้ำตาแทบไหล หน้ากากเผา
Enemy double kill.
เยี่ยลีซินมา 13-0 เลยเหรอวะคนดู 13-0 เลยนะเว้ย นี่จะตายนะตายนะตายนะ เออ ชอบ หน้ากากเผาหน้ากากเผาเอเรียมันดุจังวะ เรียบร้อยแต่เกมครับแล้วแล้วครับหรือเปล่าอ๋อ มันก็พูดยากเหมือนกันนะให้เอเรียมันเกิดก็จริงแต่มันเหมือนมันก็เล่นโยนนะมันก็พร้อมโยนนะดูผมว่าพูดยากเหมือนกันนะ โอ้โหเนี่ย แค่นั้นแหละ จะตายแล้วนะจะตายแล้วนะ รักเพื่อนอ่ะนะ มาดิมาดิแน่จริงก็มาดิแน่จริงก็มาดิ กำลังไปผม skill Q พร้อม โอ้โห stun มึงมันไม่ได้เลยว่ะ สวยสวยสวยงาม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 เราชนะแล้วอ่ะเยี่ยมันเหยียบเหตุผม อ๋อถ้าผมไม่ได้วะ ให้มันได้อย่างงี้ดีวะ เอาเครดิตสุดๆ skill Q skill Q กูพร้อม เออ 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 เฮ้ยเรา comeback แล้วเขาดูเราชนะได้ เคสลีนเหรอเออดูมันเอามาดิดูวงฟรีอย่างเดียว เออ ตีบาลอนเออ โอ้ยบาลอนก็ต้องให้รักเบื่อจะแบกจริงๆเลยทีมนี้ เดี๋ยวนะเราต้องออกอะไรวะ Riftmaker ไม่ใช่เหรอวะ Riftmaker เอ้ยผมว่าผมเล่น Riftmaker ดีกว่า ได้เพราะจิน W หลายรอบมาก เรายังดูเกมไม่ขาดนะเราอะ เฮ้ย skill Q ผม skill Q ผมเหมือนกันน่ะ ดูครับเนี่ยไอ้เหี้ย comeback ได้ไงวะกูแบบไม่มีความรู้สึกว่าจะชนะอะไรเกมเนี้ยแต่มาอยู่ดีๆมาถึงมันกลายเป็นอย่างนี้ไม่ได้วะมันเกิดอะไรขึ้นวะเฮ้ยเราดันเล่นได้นะเว้ยคนดู เราดันเล่นได้นะ ไม่กล้าผลักคีไปวะ ต้องมีคนแบบว่าต้องให้ผมไปรับไหม สวยผมกำลังไป Nasus ซ้อนมาแล้วผมมาแล้วเฮ้ยมาทางนี้มาทางนี้ ทางนี้ Nasus มันเกิดมันต้องมาคิวผมคิวผม โอ้โหดูดิดู damage ดิดู damage ดู damage ดู damage ซะก่อน ดันเลยข้างเงี้ย Nasus teleport แล้วอยู่ตรงกลางครับเอาป้อมได้ ไหวเชื่อผม Nasus ก็ Nasus เถอะ Nasus ก็ Nasus เถอะ Nasus ก็ Nasus เถอะนา จำไว้เจอ Nasus เล่น Teemo คนดู
What? Bro, what are you talking about, man?
กูไม่สนนะกูตีบ้านนะเกมนี้ชนะที่บ้านเว้ยมาเข้ามาดิมึงเข้ามาเดี๋ยวบอกเข้ามาเข้ามาเข้ามาเออเข้ามาเข้ามา <laughs> กูไม่ตีแล้ว สตรีมเมอร์แบกคนดูไม่คนดูแบกสตรีมเมอร์ใช่เอ้ยเราดูเกมไม่ขาดอีกแล้วคือถ้าช็อตเมื่อกี้ถ้าไม่ได้ผมวิ่งไป kill Nasus Nasus ไม่แฟดออกนะทีมผมตายเรียบเลยนะเอาจริง skill Q ผมนี่คือใช้เอาเพย์เลย เฮ้ยเอา เชื่อมาไงวะ เทปที่ว่าแรงๆอ่ะคือแบบยังฆ่าลีซินไม่ได้แล้วคือต้องให้ผมมาฆ่าให้ก็คิดเอาเองแล้วกันคนดู โอเค ก็มาดิ ก็เชี่ยมาจิน W มันแม่นจังวะ มาจิน W มันเอาเรื่องอย่างวะไม่ควรไปกันให้ปะ ผมดันเพลินไปหน่อยวะโทษที แล้วผมคงจะดันต่อด้วย อุ้ยเหี้ยมันเทมาล่างกัน3คน โอ้มา
Hello, motherfucker.
ดู YouTube เหรอเอาคุณดาว50ดวงครับผมขอบคุณครับเอาอีกแล้วเหรอเล่น Teemo ทีไรทำไมมันได้ลง YouTube ตลอดเลยวะมีคอนเทนต์ตลอดเลย
3 hours later.
มังกรตัวนี้เราจะเอาหรือจะปล่อยดี Nasus ก็วิ่งลงมาแล้วนะมันน่าจะทำไมวัวมึงเดินบนอากาศแบบนั้นวะ แป๊บนึงนะคนดูผมขอโฟกัสเกมแป๊บนึง มันเอาแน่ๆล่ะ เฮ้ยเอาลีซินเอาลีซิน เอาลีซิน เคลิน Nasus มันสับไม่เข้าสับไม่เข้าแล้วมันสับไม่เข้าแล้วสับไม่เข้าแล้วยิงมาเลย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 เออมันสับไม่เข้าเห็นปะเห็นปะเห็นปะมันสับไม่เข้า เย้ลีเลียมึงอะไรอ่ะกู ตีมังกรแล้วเพื่อน
Has been slain.
เข้ามาดิเข้ามามึงเข้ามาลีซินมึงเข้ามา เคลินอะไรนักหนาวะโอ้มันตีไกลอ่ะ ตีไกลจังเลย โอเค เฮ้ยจานกลัวมันเอารถผมไปอ่ะ อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวกระโปง กลับมาได้วะ โอเครอด 2,100 โอ้โหแพงจังอ่ะออกตัดอันใหญ่ก่อนก็ได้ control กำลังไปครับ เฮ้ยช่วยมันดิช่วยมันดิเอ้ยเรือบองอยู่ล่างเฮ้ยถ้าเราเอาได้ เอาเรือบองอยู่ล่างเรือบองไม่มี teleport เรียกคนเราได้ เราไหวกูกำลังไป ใส่จังหวะนี้ต้องใส่มันสับไม่เข้าแล้วมันสับไม่เข้าแล้วมันสับไม่เข้าแล้วมันสับไม่เข้าเลยมันสับไม่เข้าเลย เอ้าเลือกหายไปไหนวะ จำไว้ครับเจอ Nasus เล่น Teemo ครับนี่คือ the best แล้ว <laughs> แค่แบบว่าต้นเกมเราต้องยืนเลนให้มันแบบถึงหน่อยอ่ะเอาดิเอาป้อมมาดิแล้วเดี๋ยวกูเอาอันนี้ให้ มันตีแป๊บเดียวป้อมอ่ะ เอาไงล่ะ
Your team has destroyed a turret.
ว้าว ว้าว ว้าว
Has been slain. Shut down.
ทีเลียดันกลางผมเอาป้อมบนกันเลยครับ
Your team has destroyed an inhibitor.
น่าจะได้ปะป้อมกัน
Your team has destroyed a turret.
จ้า ไม่โยนไม่โยนไม่โยน
Hello, motherfucker.
Have been slain.
มีคนโยน เขาเอง <laughs> มึงแก้ตัวอะไรไม่ได้เลยเขาเอง เฮ้ยเจฟมึงคิดดีแล้วเหรอมึงไม่มี skill Q กูแหละนะกูบอกเลยมึงระวังตัวให้ดีอ่ะเราผู้ชมรอดูเลย2-1 2-1 ลุม 2-1 ลุมไปไง เอ้า
An enemy has been slain.
ไม่คือถ้า Nasus กด ulti สู้นะผมว่าสู้ได้ไงแต่คือ ไอ้เหี้ยเอ้ย warp ทองเหรอวะ warp ทองแม่งล่อหน้าล่อตาว่ะ โอ้ไม่ไหววะ คือเราจะเอาเราต้องรีบเอาไว้เพราะว่าเดี๋ยวมังกรจะเกิด40 กว่าวิอ่ะนี่มาผมมาแล้ว กลับมาเอาไป อยู่ไหนเนี่ยอ๋อ เอาลีซินเอาลีซิน สวยกำลังไปครับ เฮ้ยแท็บ เดี๋ยวผมไม่ทันผมผลักเว็บกลางกันนะข้างเนี้ยไม่เสียเวลาครับ
Double kill.
น่าจะ end ได้ครับเราน่าจะชนะละสรุปคือ Nasus อะได้แค่3ตัวในเลนอะ <laughs> พอหมด lane phase คือแบบทำเหี้ยอะไรไม่ได้แล้วโดน skill Q ผมอะ โอเคน่าจะ end ได้อะ GG
Your team has destroyed a turret.
หน่อยที่ Nasus ไม่ไหว ไม่ตาย คือจริงๆอ่ะ skill ดีมากเลยแต่ผมก็ชอบวัวเล่นเหมือนกันเว้ยกดให้วัวเลยเข้าวัวจังหวะเปิดแม่งแบบเอาเรื่องดีว่ะ